เปิดภาพทรัพย์สมบัติ จอยชวนชื่น เก็บไว้ใช้ ลั่นดูแลตัวเองได้ แห่ชื่นชม ขอแบ่งกันรัวๆ เรียกว่าแห่ชื่นชมปนแห่อิจฉากันเลยกับภาพทรัพย์สมบัติล่าสุด หลังจากนักแสดงตลกหญิง จอยชวนชื่น อีกหนึ่งสายบุญที่มักโพสต์ทำบุญใส่บาตรตลอด และหลังๆมักจะเผยโมเมนต์ขยันทำมาหากิน ทำมาค้าขายแบบไม่เลือกงาน ล่าสุดช่วงเทศกาลสงกรานต์ปีใหม่ไทย จอยชวนชื่น เผยภาพวันนี้ใครเห็นก็ปลื้มแทนกับทรัพย์สมบัติในตู้เซฟ พร้อมทั้งได้เขียนแคปชั่นไว้ด้วยว่าเก็บไว้ใช้ยามแก่ค่ะ ไม่ต้องง้อลูกหลาน แฮชแท็กจอยชวนชื่น ดูแลตัวเองได้ค่ะ แฮชแท็กสุขสันต์วันสงกรานต์ งานนี้มีคอมเมนต์รัวๆ ทั้งแห่ชื่นชม แห่แซว งานนี้มีแต่ลูกหลานเข้ามาง้อแล้ว อาทิ ถ้าแบบนี้ลูกหลานญาติมิตรมาง้อเลยค่ะ เชื่อได้แบบนี้ว่าลูกหลานดูแลแน่นอนค่ะ บ้างก็มาขอแบ่งกันเลย เป็นต้น ขอขอบคุณแหล่งที่มาข่าวจากข่าวสดค่ะ และเพื่อไม่ให้พลาดข่าวกอสซิปดารา อย่าลืมกดติดตามเพื่อรับชมคลิปใหม่ๆทุกวันได้ที่ช่อง Daragossip ขอบคุณทุกท่านสำหรับการรับชมและติดตามค่ะ